มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนะครับหลายคนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพและการลดน้ำหนักที่มากขึ้น มีคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยกันมากนะครับ นั่นก็คือการรับประทานอาหารถูกเวลาจะช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหม และเวลาที่ว่านี้คือเวลาช่วงใด ไปหาคำตอบพร้อมกันกับอาจารย์ X ในช่วงอยู่ดีกินดีครับ
เวลาเราพูดถึงเรื่องการดูแลควบคุมน้ำหนักตัวนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับอะไรครับ หลายๆคนเรามักจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรารับประทานเข้าสู่ร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น ต้องเป็นอาหารคลีนนะครับ เราต้องมานั่งนับแคลอรี่นะครับ ต้องลดปริมาณแป้ง ปริมาณไขมันนะครับ แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าช่วงเวลาที่เรากินนั้นมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมพูดว่าถ้าสมมติคุณผู้ชมกินเค้กชิ้นหนึ่งตอน 9 โมงเช้าเปรียบเทียบกับการกินเค้กชิ้นนั้นนะครับช่วง 3 ทุ่มก่อนเข้านอน มันมีผลต่อน้ำหนักตัวของเราแตกต่างกัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับ เรื่องทั้งหมดนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียกว่านาฬิกาชีวภาพ หรือ Circadian Rhythm นั่นเองนะครับ ในร่างกายของเรานั้นมีนาฬิกาชีวภาพเรือนนี้อยู่นะครับ มันคอยที่จะควบคุมการทำงานต่างๆ ตั้งแต่เราตื่นนอนจนกระทั่งไปถึงเราเข้าสู่การเข้านอนนั่นเองนะครับ ซึ่งการควบคุมเนี่ยก็จะผ่านสิ่งที่เรียกว่าระบบฮอร์โมน ซึ่งก็จะมีความสำคัญกับกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าร่างกายของเราเปรียบเสมือนกับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีกะการทำงานเป็นช่วงเวลาที่ชัดเจน แน่นอนว่ากะกลางวันก็คือช่วงเวลาเช้าจนถึงบ่าย ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เครื่องจักรเหล่านั้นทำงานในระบบเผาผลาญของเราอย่างเต็มกำลังเลยนะครับ พร้อมที่จะรับวัตถุดิบ ซึ่งนั่นก็คืออาหารเข้าสู่ร่างกายของเรา เพื่อจะแปรรูปเป็นพลังงานนั่นเองนะครับ แต่พอถึงกะกลางคืน โรงงานก็จะค่อยเริ่มลดกำลังการผลิตลง เพื่อเข้าสู่โหมดการพักผ่อนและก็ซ่อมแซม เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสู่การทำงานในวันถัดไปนี่นะครับ ทีนี้พระเอกที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่โรงงานนี้ คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินนั่นเองนะครับ อินซูลินเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการจัดการกับน้ำตาลในโรงงาน ซึ่งก็คืออยู่ในเลือดของเรานะครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปนะครับ น้ำตาลในเลือดของเราก็จะสูงขึ้น ฮอร์โมนอินซูลินก็จะออกมามีบทบาทนั่นเอง ซึ่งเจ้าอินซูลินตัวนี้ก็จะทำงานได้ดีที่สุดแล้วก็ขยันขันแข็งที่สุดในช่วงกะกลางวัน นั่นหมายความว่าร่างกายของเรามีความสามารถในการจัดการน้ำตาล แล้วก็แป้งที่เรารับประทานเอาไปได้ดีในช่วงเช้านั่นเองนะครับ และความสามารถนี้ก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เมื่อช่วงเวลาของวันผ่านไป ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อเรารับประทานอาหารมื้อดึกนะครับ ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับเราส่งวัตถุดิบเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เป็นวัตถุดิบปริมาณเยอะเลยในช่วงเวลาที่คนงานกะกลางคืนกำลังจะปิดไฟพักผ่อนกันแล้วนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คืออะไรนะครับ ก็คือวัตถุดิบที่เราส่งเข้าสู่โรงงานเนี่ยไม่สามารถที่จะแปรรูปเป็นพลังงานได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นก็เลยเกิดของค้างสต็อกอยู่จำนวนมากเลย ทีนี้ในร่างกายของเรานะครับ เวลามันมีของค้างสต็อกเข้าสู่ในร่างกายเยอะๆนะครับ ก็จะถูกเก็บสะสมอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นไขมันสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนที่ชอบรับประทานอาหารมื้อดึก จึงมีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น หรือน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจมากกว่านั่นเองนะครับ และเราจะปรับตัวให้เข้ากับนาฬิกาของร่างกายของเราได้อย่างไรนะครับคำตอบอาจจะอยู่ในสำนวนที่เราเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆ ก็คือ กินมื้อเช้าอย่างราชา มื้อกลางวันอย่างเจ้าชาย และมื้อเย็นอย่างยาจกนั่นเอง นั่นก็คือหลักที่เราเรียกว่าเป็น front loading หรือการย้ายพลังงานหรือแคลอรี่ส่วนใหญ่ของวันมาไว้ที่ช่วงครึ่งวันเช้านั่นเองนะครับ การที่เราทานอาหารมื้อเช้าที่อิ่มแล้วก็มีสารอาหารครบถ้วน ก็จะช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราสตาร์ทเครื่องได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน ลดการกินจุบจิบระหว่างวัน แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกหิวโซในมื้อถัดไปนั่นเองนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการจำกัดช่วงเวลาการกินนะครับ ก็คือการรวบมื้ออาหารที่เรารับประทานทั้งหมดในแต่ละวัน ให้อยู่ในกรอบเวลาแค่ 8-10 ชั่วโมงต่อวัน ยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มรับประทานอาหารมื้อเช้าประมาณ 8 โมงเช้า มื้อสุดท้ายก็ไม่ควรที่จะเกิน 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับ วิธีการเนี้ยก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเข้าสู่ในช่วงเวลาที่เราเรียกว่าช่วงอดอาหารหรือ fasting ซึ่งถือได้ว่าถ้าเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นมีการซ่อมแซมตัวเองได้อย่างเต็มที่ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตที่ได้พูดไปในข้างต้นนั่นเองนะครับ โดยสรุปในเรื่องของการดูแลพฤติกรรมสุขภาพตรงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ การดูแล 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือให้เราทานอาหารมื้อเช้าให้เพียงพอและก็ครบถ้วนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนข้อที่ 2 ก็จะเกี่ยวข้องกับมื้อเย็นควรที่จะเป็นมื้อที่เบาที่สุดของวันนะครับและข้อที่ 3 ซึ่งถือได้ว่าเป็นข้อที่สำคัญเช่นเดียวกัน ก็คือในเรื่องของการพยายามรับประทานอาหารมื้อท้าย ไม่ให้เป็นช่วงเวลาที่ก่อนที่เราจะเข้านอน ยกตัวอย่างเช่น ไม่ควรที่จะใกล้เคียงกับเวลาเข้านอนนะครับ 2-3 ชั่วโมง ควรจะเว้นช่วงเวลานั้นไว้นะครับและนี่ก็คือในเรื่องของเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร โภชนาการและสุขภาพนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
การรับประทานอาหารที่สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตของเรา จะส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญและการควบคุมน้ำหนักนะครับ แต่ว่าในทางกลับกัน การรับประทานอาหารแบบไม่เป็นเวลา ก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ได้เช่นกันครับสำหรับช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ในวันนี้ท่านผู้ชมครับเคยสงสัยไหมครับว่าสัญญาที่เราเคยพบเห็นกันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายรถ หรือว่าสัญญาเช่าบ้าน สัญญาเหล่านี้เรียกว่าอะไร และมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของกฎหมายนะครับซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อันเป็น สิ่งสำคัญนะครับนะที่เป็นพื้นฐานนะฮะของการที่จะนำไปใช้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นก็คือในเรื่องของนิติกรรมนะฮะ นิติกรรมคืออะไรใช่กรรมของคนที่มาเรียนนิติหรือเปล่านะฮะหลายคนบอกยกมือถามอาจารย์ถามว่านิติกรรมคืออะไรออกกรรมของคนเรียนนิติไม่ใช่นะครับนะฮะจริงๆนิติกรรมเนี่ยนะครับนะฮะเป็นคำในกฎหมายโดยเฉพาะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 149 นะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 149 เนี่ยนะครับนะฮะก็ได้วางหลักนะครับเป็นหลักกว้างๆไว้ว่าการใดๆอันทำลงโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยใจสมัครมุ่งโดยตรงต่อการผูกนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลนะฮะเพื่อจะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์นะครับนะนี่คือความหมายของนิติกรรมนะฮะซึ่งนิติกรรมเนี่ยนะครับนะฮะ พูดกันแบบสรุปความเลยเนี่ยก็คือบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการแสดงเจตนาครับ นะซึ่งการแสดงเจตนาเนี่ยนะฮะนะไปก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวแห่งสิทธิ์นะครับหรือเกิดผลในทางกฎหมายนั่นเองนะครับผลในทางกฎหมายที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อขายครับนะฮะการซื้อขายการแลกเปลี่ยนการโอนการเช่าการให้กู้ยืมนะฮะแน่นอนครับนะฮะเราตื่นมาเนี่ยตื่นนอนมาเนี่ยเราก็จะไปมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องนิติกรรมต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะครับเช่นตื่นมาเราต้องไปซื้อข้าวกะเพราไข่ดาวกับป้าแหววอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นแม่ค้าร้านขายอาหารตามสั่งอันนี้เราก็ไปทำนิติกรรมแล้วครับถือว่าทำนิติกรรมแล้วดังนั้นนะครับตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงก่อนนอนเนี่ยเราก็อาจจะได้มีการสัมผัสกับความเป็นนิติกรรมในทางแพ่งนะฮะซึ่งนอกจากป้าแหววในการซื้อข้าวกะเพรานะฮะหรือข้าวอะไรก็แล้วแต่บางคนก็ชอบหมูทอดกระเทียมเนาะนะครับเป็นนิติกรรมทั้งนั้นและก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการทำสัญญาเช่านะฮะ เราไม่มีที่พักเราก็ไปเช่าห้องพักอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในบริบทของนิติกรรมในเรื่องของการเช่าทรัพย์นะครับนะฮะแล้วก็การกู้ยืมเงินนะครับนะกู้ยืมเงินเนี่ยหลักฐานเป็นหนังสือมีไหมนะฮะพอเรามีหลักฐานแล้วเราไปทำนิติกรรมการกู้ยืมก็เกิดสิทธิและหน้าที่ต่างๆระหว่างนะครับนะผู้ยืมกับผู้ให้ยืมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะซึ่งนะฮะองค์ประกอบของนิติกรรมก็พูดกันง่ายๆครับองค์ประกอบของนิติกรรมที่สำคัญก็จะมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับนะฮะ เรื่องแรกก็คือผู้แสดงเจตนานะครับนะฮะ ผู้แสดงเจตนาเนี่ยใครก็ได้ครับที่มีความสามารถที่กฎหมายรับรองไว้นะครับเว้นแต่บุคคลที่นะฮะกฎหมายให้ความคุ้มครองครับเพราะว่าเขายังมีอายุน้อยอ่อนด้อยเรื่องอายุนะฮะเช่นผู้เยาว์ครับ นะผู้เยาว์ก็คือใครในทางแพ่งของเราผู้เยาว์ก็คือคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะซึ่งก็จะบรรลุนิติภาวะอยู่2กรณีเนาะนะครับอย่างแรกก็คืออายุครบ20ปีบริบูรณ์และอย่างที่2คือการสมรสนะครับนะฮะการสมรสนะครับซึ่งกฎหมายก็กำหนดอายุไว้ว่า18นะจึงจะทำการสมรสได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คนวิกลจริตนะคนวิกลจริตเนี่ยกฎหมายก็ให้ความคุ้มครองนะฮะคนวิกลจริตว่านะฮะถ้าหากนะฮะไปทำนิติกรรมนะครับแล้วก็คู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเขาเป็นคนวิกลจริตนะครับและในขณะนั้นเขามีอาการวิกลจริตหรือจริตวิกลอยู่อันนี้ก็จะทำให้นิติกรรมของคนวิกลจริตเนี่ยเป็นโมฆียะนะครับนะฮะไม่สมบูรณ์นะครับหรือคนไร้ความสามารถอันนี้ก็ต้องมีผู้อนุบาลนะครับเป็นผู้ที่ไปทำนิติกรรมแทนนะฮะทำแทนนะครับนะฮะอันนี้นะครับหลายท่านบอกว่า ต้องยินยอมได้ไหมไม่ได้นะครับต้องทำแทนเท่านั้นในกรณีที่เป็นคนไร้ความสามารถนะที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถแล้วนะครับและคนสุดท้ายก็คือคนเสมือนไร้ความสามารถอันนี้นะครับก็จะต้องมีผู้พิทักษ์ในการทำนิติกรรมบางประเภทในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 34 ที่ได้วางหลักเอาไว้นะครับเฉพาะ 11 อนุนี้นะครับนะฮะ 11 วงเล็บนี้ที่ต้องให้ผู้พิทักษ์ยินยอมนะครับ นี่ก็คือในส่วนของผู้แสดงเจตนานะครับนอกเหนือจากผู้เยาว์คนวิกลจริตคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถนะฮะบุคคลก็สามารถที่จะทำนิติกรรมได้ทั้งนั้นนะครับต่อมาก็คือเจตนาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับเจตนาที่ชอบด้วยกฎหมายก็คือเป็นเจตนาที่ไม่ผิดกฎหมาย นะฮะไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญคือเจตนาต้องไม่บกพร่องด้วย นะครับต้องไม่เป็นการแสดงเจตนาโดยซ่อนเร้นโดยลวงโดยใช้นิติกรรมอำพรางโดย หรือเป็นนิติกรรม ที่เกิดขึ้นโดยไม่สมัครใจนะครับเช่นสำคัญผิดนะครับเช่นถูกกลฉ้อฉลหรือถูกข่มขู่เป็นต้นนะครับนะฮะและในประการที่3นะครับนะฮะนิติกรรมบางอย่างเนี่ยกฎหมายกำหนดเรื่องเรื่องหนึ่งมากำกับไว้นั่นก็คือเรื่องแบบครับนะฮะการใดไม่ ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดนะฮะการใดไม่ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดการนั้นก็จะมีผลตกเป็นโมฆะนะคือเสียเปล่าใช้บังคับไม่ได้เลยนะครับนะฮะซึ่งนะโมฆะก็จะมีน้องของเขานะฮะจะบอกน้องก็อาจจะไม่ใช่น้องทีเดียวเป็นเกลอเก่าของเขาคือโมคียะนะครับโมคียะเนี่ยเกิดผลบังคับได้ 100% เลยครับจนกว่าจะมีการบอกล้างนะครับแล้วก็จะถาวรนะฮะเป็นการยอมรับไปเลยถ้ามีการให้สัตยาบันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะฮะ ทีนี้นิติกรรมกับความสำคัญในการใช้ชีวิตของเรานะครับนะเมื่อรู้จักนิติกรรมแล้วเราจะไม่ถูกเอาเปรียบครับเราจะระมัดระวังนะครับในการทำนิติกรรมต่างๆแล้วเราก็จะนะครับเข้าใจสิทธิหน้าที่ในกรณีที่เราไปทำข้อตกลงดังนั้นนิติกรรมสำคัญนะครับรู้เอาไว้ประดับความรู้จะรู้ถึงสิทธิหน้าที่และไม่ถูกเอาเปรียบในทางกฎหมายแพ่งครับ
ท่านผู้ชมครับ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ทำความรู้จักกับ Ideogram AI โปรแกรมช่วยสร้างสรรค์ภาพด้วย AI กันไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้อาจารย์พี่ฉ่างจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกถึงการใช้งานที่มากขึ้น ด้วยการ generate รูปภาพและตกแต่งด้วย AI ครับ ติดตามชมกันในช่วงรู้ทันไอทีกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่วงรู้ทันไอทีกับอาจารย์พี่ฉ่างครับผม สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์พี่ฉ่างก็ยังอยู่ในเรื่องของการใช้ AI นะครับ เพื่อตกแต่งภาพนะครับ โดยโปรแกรมที่วันนี้จะมาแนะนำต่อก็คือ Ideogram นะครับ แต่ว่าเป็นคลิปที่2นะครับ เพราะว่าในสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ คลิปที่เราดูไปเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวอย่างได้ไม่เยอะนะครับ ในสัปดาห์ที่ 2 นี้นะครับอาจารย์พี่ฉ่างก็เลยจะมา generate นะครับ รูปแบบภาพที่มีการตกแต่งด้วย AI อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะทุกท่านเนี่ยจะได้ลองทำตาม แล้วก็สามารถที่จะตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยครับเตรียมรูปภาพนะครับ ตัวของท่านเองนะครับนะตอนนี้เนี่ยสมมุติว่าเรากำลังชมรายการอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เอาสมาร์ทโฟนนะครับขึ้นมาถ่ายตัวเองเก็บเอาไว้นะครับ อาจจะเป็นภาพที่แบบถ่ายแบบนิ่งๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นภาพที่อยู่ในอัลบั้มของเราอยู่แล้วก็ได้นะครับตอนนี้ให้ทุกท่านเนี่ยไปเตรียมรูปภาพเหล่านั้นมาก่อนนะครับ ถ้าท่านเตรียมภาพเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ หรือสมาร์ทโฟนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ideogram.ai เหมือนเดิมนะครับอาจารย์พี่ฉางก็อยู่ที่หน้าต่างของโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบยอมรับนะครับให้เราล็อกอินด้วย Account ของ Google นะครับของ Discord ของ Apple นะครับ เราก็ ถ้าเราใช้บริการของAccount ตัวไหนอยู่เนี่ยเราก็ล็อกอินเข้าไปด้วย Account นั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับในโปรแกรมเนี่ยก็จะมี Explore ก็คือคำสั่งที่เอาไว้สำหรับดูภาพนะครับ อาจารย์ฉางพี่ฉางเนี่ยครับจะสอนนะครับให้ทุกท่านเนี่ยกดปุ่มบวกนะครับ แล้วเลือก character ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้ AI เนี่ยปรับแต่งภาพให้ตรงกับ character ที่เราชื่นชอบนะครับ โดยเมื่อคลิปที่แล้วนะครับอาจารย์พี่ฉางได้ทดลองนะครับให้ AI ตกแต่งเป็นภาพที่อาจารย์พี่ฉางกำลังวิ่งหนีไดโนเสาร์อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เราเพิ่งได้ชมหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World ไปใช่ไหมครับเราก็ลอง generate ให้ อะไรให้เข้ากับเทรนด์ในยุคปัจจุบันนะฮะโอเคครับ เราเลือกคำสั่ง character นะครับ แล้วเราก็ไปหาภาพนะครับที่จะ ต้องการสร้างมานะครับ เราก็กดอัปโหลดนะครับ สมมติว่าอาจารย์พี่ฉางอยากให้เขา นำภาพ character จาก มุมภาพอันนี้นะครับ ที่เป็นรูปที่ผมเตรียมเอาไว้ก็กด done ไปนะครับเลือกรูปนี้เลย เราก็เลือกครับ สิ่งที่ผมชอบมากมากในแพลตฟอร์ม Ideogram ก็คือเขาจะมีตัวอย่าง template หรือตัวอย่าง prompt นะครับให้ กับเรานะฮะ นี่ถ้าเราอยากจะเป็นอัศวินในยุค Gladiator นะครับ ก็จะมี template ของ Trooper Leader นะครับนะถ้าเราเป็นอยากเป็นแนวเกมโชว์นะครับ ก็สามารถเลือก template เกมโชว์ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะ เป็นรูปภาพที่เอาไว้ขึ้นปก magazine นะครับ ก็เลือกภาพ แฟชั่น magazine cover นะครับเนี่ยซึ่งในโปรแกรมเนี่ยเขามี template ให้เราเลือกเยอะมากนะครับถ้าอยากเป็น นักรบไวกิ้งนะก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าอยากเป็นแนวภาพยนตร์นะครับ movie scene ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อคลิปก่อนเนี่ยอาจารย์พี่ฉังอยากจะกดปุ่มนี้มากเลยก็คือ Pirate นะครับ ก็ลองมากด Pirate ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะทำการเลือกนะครับ ข้อความนะครับ พิมพ์ข้อความขึ้นมาให้นะครับตามนี้เลยครับ A vibrant sunlit photo of a person dress a pirate กัปตันเห็นไหมฮะสวมใส่ใช่ไหมครับ สวมใส่นะครับ เครื่องแบบกัปตันนะฮะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะคำต่างๆนะครับโหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เราลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับเราอยากได้ภาพแนว9:16 ก็คือเป็นแนวตั้งนะเอาเป็นแนวนอนบ้างละกันนะครับเอาเป็น 16:9 นะครับแบบ widescreen นะครับจะได้ไม่ซ้ำของเดิมนะฮะตรงนี้ก็กากบาทไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็กดปุ่มขึ้นตรงนี้นะครับตัวระบบ AI ก็จะทำการ create ภาพออกมานะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะเข้ามาใช้ Ideogram กี่ครั้งนะครับ เวลาใช้งานไปเนี่ยจำนวนเครดิตของ character ก็จะค่อยๆลดลงใช่ไหมครับตอนนี้เหลือประมาณ 6 เครดิตแล้วนะครับเราเข้าไปดูภาพกันครับนี่เป็นรูปของอาจารย์พี่ฉังนะครับเป็นโจรสลัดนะฮะนี่เลยนะฮะเราชอบภาพนี้เราก็กดจุด3จุดแล้วก็เซฟเก็บเอาไว้ นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยสิ่งที่ผมชอบคือเราไม่ต้องพิมพ์ prompt เองนะครับ AI เขา auto prompt ทุกอย่างให้กับเรานะครับปรับแต่งภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ให้เราหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญเราใช้ภาพเหล่านี้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าใครใช้แล้วเผอิญเครดิตหมดนะครับก็มีวิธีการที่จะเพิ่มเครดิตคืออาจจะสนับสนุนหรือ Subscribe ตัวซอฟต์แวร์ของเขานะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถมีงบประมาณไปพัฒนาโปรแกรมต่อไปหรืออาจจะสมัครอีเมลเพิ่มสักอีกอีเมลหนึ่งแล้วก็ใช้งานในหลายๆ Account ก็ได้นะครับนะก็ฝากทุกท่านนะครับลองไปนะครับ ใช้นะครับ template อื่นๆนะครับซึ่งมีอยู่หลากหลายรูปแบบในโปรแกรม Ideogram นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ลองทำตามกันดูนะครับ และจะพบว่าการตกแต่งภาพด้วย Ideogram AI นั้นง่ายมาก และทำได้หลากหลายรูปแบบตามที่ต้องการเลยครับ มาต่อกันที่ช่วงชีวิตดีมีสุขครับ เราจะไปพูดคุยกับคุณหมออนงนาถ ภักดีณรงค์ผู้บุกเบิกวงการรังสีทันตกรรมในโรงพยาบาลจุฬาแม้วันนี้คุณหมอจะมีอายุ 86 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงแข็งแรงและได้รับเชิญไปถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์อยู่เสมอ เรื่องราวของท่านจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคนอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ
เป็นคนที่ไม่แข่งกับใครแล้วก็เรียนเพื่อจะให้สอบได้ ตั้งใจสูงมากเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอเป็นบุคลากรที่คนเคารพนับถือ เวลาสอนนิสิตเนี่ยนะคะสิ่งที่จะบอกเขาเสมอเลยว่าต้องทำให้ดีที่สุด เกษียณแล้วเราก็สบายๆไปทำคลินิกแล้วก็เที่ยว เป็นคนที่ง่ายๆคิดบวก สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงอนงนาถ ภักดีณรงค์อดีตเป็นข้าราชการภาควิชารังสีวิทยาคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะคุณพ่อเป็นชาวพิษณุโลกคุณแม่เป็นคนปทุมธานีรังสิตดิฉันมีพี่น้อง4คนคนโตเป็นผู้ชายจบวิศวะที่จุฬาแล้วก็ดิฉันจบทันตแพทย์แล้วน้องชายจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วก็น้องสุดท้องเนี่ยจบสถาปัตย์ศิลปากรแรงจูงใจที่เลือกทางสายวิชาชีพนี้เนื่องจากคุณพ่อจบธรรมศาสตร์ให้สิทธิลูกมีความเสรีภาพในการตัดสินใจเป็นคนที่ไม่แข่งกับใครแล้วก็เรียนเพื่อจะให้สอบได้ตั้งใจสูงมากเลยค่ะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยคุณหมอเนี่ยเป็นบุคลากรที่คนเคารพนับถือใช่ไหมคะคณะทันตแพทย์เนี่ยเขารับสายตรงเปิดรับเลยแต่ก่อนนี้ไม่ได้รับสายตรงค่ะเขารับโดยผ่านจุฬาลงกรณ์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เลยได้เข้ามาทันตแพทย์ตรงๆเลยค่ะ ได้รับเลือกเข้ามาเป็นอาจารย์ภาควิชารังสีวิทยาที่คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเราก็ทำงานตามรูทีนที่เขากำหนดให้นะคะคือการเรียนการสอนแล้วก็การปฏิบัติงานในคลินิกบางครั้งคุมการปฏิบัติการของนิสิตนะคะระหว่างที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคนก็จะค่อนข้างกลัวว่ารังสีมีอันตรายจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโดสสำหรับการวินิจฉัยไม่ได้มีอันตรายค่ะเขาก็มีการป้องกันระดับหนึ่งคือให้ที่วัดบันทึกโดสต้องติดไว้กับตัวการเรียนการสอนเนี่ยเราก็สอนเกี่ยวกับฟิสิกส์ของรังสีแล้วก็การป้องกันอันตรายเทคนิคการถ่ายภาพรังสีทั้งในปากนอกปากแล้วก็การวินิจฉัยโรคเพราะว่าถ้าเกิดมีความผิดปกติในภาพรังสีเนี่ยเขาจะต้องวินิจฉัยได้ว่ามันคืออะไรตรงนั้นคือความสำคัญค่ะ สมัยนู้นนะครับมันเปิดกว้างสำหรับหมอฟันคือจบไปเนี่ยส่วนใหญ่จะถ้าไม่เป็นอาจารย์เนี่ยทุกคนก็ไปบรรจุเป็นข้าราชการที่ตามต่างจังหวัดของกระทรวงสาธารณสุขความนิยมในการเปิดคลินิกเอกชนจะค่อนข้างน้อยระบบสาธารณสุขตอนนั้นเนี่ยความต้องการของประชาชนก็ไม่มากโรคภัยไข้เจ็บก็ยังไม่มากความต้องการของคนปัจจุบันสูงมากค่ะเหมือนกับสิทธิเสรีภาพฉันควรจะได้มันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นในข่าวนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันในโรงพยาบาลไม่คิดว่าหมอก็ทำงานหนักมากนะคะเขาก็ต้องไปศึกษาว่าไอ้โรคนี้มันจะเป็นยังไงส่วนใหญ่หมอก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะก็คิดว่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่เป็นความต้องการสูงมากแล้วคนก็กระตือรือร้นที่จะดูแลสุขภาพสูงมากๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นคนที่จะ list หัวข้อว่าหัวข้อนี้เนี่ยเราควรจะเตรียมอะไรไปบ้างคนอื่นบางทีเขาไม่ได้เตรียมมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะติติงอะไรของเรานิดหน่อยเราก็ปล่อยเขาติติงไปเขาอยากเปลี่ยนบ้างก็เปลี่ยนแล้วแต่เรารู้ว่าเขาทำต้องมีปัญหาแต่เราไม่ไปคัดค้านตรงนั้นแล้วเขาก็ทำไม่ได้เขาต้องหยุดทำเราก็ทำของเราต่อไปที่เราคิดไว้ตั้งแต่ต้นนะคืออะไรที่เป็นความต้องการเราจะหลบหลีกคือไม่ไปแย่งกับเขามันก็เป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาพอสมควรเป็นคนที่ง่ายๆคิดบวกก็ขนาดเป็นมะเร็งตั้งแต่รู้นะคะสุขภาพจิตดีมากเลยแล้วก็ไปเตรียมการไปซื้อวิกมา2 อันนะคะเตรียมจะใส่หมอเขาก็นัดไปทำไบออปซี่แล้วก็นัดผ่าตัดเขานัดนานไปหมอเอาใกล้กันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพจิตสำคัญมากค่ะถ้าสุขภาพจิตดีเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายดีมากอาหาร5 หมู่คือสิ่งสำคัญกับร่างกายมากถ้าเราได้อาหารครบ5 หมู่เนี่ยร่างกายแข็งแรงก็จะต่อสู้กับโรคแล้วนี่เป็นมา10 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี56หลังจากที่เข้ามาทำงานแล้วเนี่ยเราก็ไปเป็นทางด้าน international ก็ได้เป็น regional director มันก็เป็นกรรมการดูแลของบ้านเราแล้วก็ Southeast Asia นะคะเป็นอยู่ประมาณ9 ปีเราก็นึกว่านี่ก็คงเป็นสิ่งที่มันโดดเด่นสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขกับการที่ว่าตอนที่จบใหม่ๆเนี่ยคือสนุกกับสิ่งที่เราจะทำนะคะเสร็จแล้วพอ2513 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านเล็งเห็นว่าประชาชนลำบากก็เรื่องฟันเรื่องอาหารการกินท่านก็เลยคิดตั้งขึ้นเริ่มแรกที่หัวหินนะคะท่านก็พระราชทานรถทันตกรรมพระราชทานขึ้นมา ไปออกหน่วยปีนั้นเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ ชอบทำคิดว่าเกษียณแล้ว เราก็สบายๆก็ไปทำคลินิกแล้วก็เที่ยวเผอิญเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ที่บ้านนะคะต้นไม้เต็มไปหมดเลยแท็กซี่ไปส่งอุ้ยเหมือนป่ากลางสวนเลยเขาก็จะพูดเขาก็จะตื่นเต้นมากเขาไม่เคยเห็น ชอบเดี๋ยวนี้ก็ยังปลูกแต่ลดลงละคืออยากทำอะไรก็ทำนะอันนี้ก็น่าจะเป็นความสุขของเราอยู่แล้ว
ขอขอบคุณเรื่องราวและประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์จากคุณหมออนงนาถ ภักดีณรงค์ด้วยนะครับ พบกับผมวรวิทย์นาคแป้น และรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ